สวัสดีครับ ผมกลุ่มแล้วแต่แป๊ะนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดเรื่อง Drive by Download Attack นะครับ ก็คือเล่น Facebook เพลินๆ กดไปกดมา ก็ไปเจอลิงก์ที่เขาหลอกโดยไปเจอผู้ที่ไม่ประสงค์ภัยรออยู่นะครับ ก็คือจะมานำเสนอโดย 4 หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือเรื่อง Identity Theft นะครับ ก็คือ การโดนดักข้อมูล ในขณะที่ผู้ใช้กำลังเล่นนะครับ ก็คือเป็นเทคนิคการโจมตีของผู้ใช้งาน Facebook นะครับ ก็คือโดยอาชญากรจะทำการดักจับข้อมูลที่ส่งมาของผู้ใช้งาน Facebook นะครับ ก็คือเพื่อขโมย username และ password และอาจลามไปถึงอีเมล account ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดผู้ใช้งานใช้ username password เดียวกับ Facebook ก็คือจะโดนไปด้วยนะครับ
การที่คนคนหนึ่งจะถูกปล้นเงินทางออนไลน์นั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยุ่งยากมาก อย่างเช่นวิธีที่ธนาคารจะส่ง message ที่เป็นรหัสหรือข้อมูลถึงลูกค้า แต่ถูกแฮกเกอร์ดักเอาไว้ ไม่ให้ message นั้นส่งถึงเครื่องลูกค้า แต่กลับไปส่งที่เครื่องของแฮกเกอร์แทน ก็จะทำให้ตัวแฮกเกอร์สามารถใช้รหัสในการทำธุรกรรมทางการเงินได้เปรียบเสมือนเป็นตัวลูกค้าเอง ซึ่งวิธีเหล่านี้สามารถทำได้โดยที่ไม่ได้ยุ่งยากมากค่ะ เพียงแค่การตั้งระบบสกัดข้อความเป็นรหัสให้เหมือนอย่างที่ธนาคารจะส่งมาพร้อมข้อมูล แฮกเกอร์ก็สามารถได้ข้อมูลที่ทางธนาคารตั้งใจส่งให้ลูกค้าได้ไม่ยาก ยกตัวอย่างการตั้งรหัสว่า CH3 Bank จากนั้นทุกครั้งที่ธนาคารมีข้อความนี้ส่งมา ข้อความก็จะเข้าเครื่องของแฮกเกอร์ ในขณะที่เครื่องของลูกค้าไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือเปรียบเป็นธนาคารที่ส่งข้อความไป
ธนาคารใช่ครับ ครับผม
เครื่องนี้คือเครื่องลูกค้า เครื่องนี้คือเครื่องแฮกเกอร์
ใช่ครับ
อันนี้คือการส่งข้อความธรรมดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะกดส่งไปปุ๊บ hello เฉยๆ เป็นเครื่องนี้นะคะ
ได้รับแล้วนะครับ
ส่ง one time password ปุ๊บ send
ครับ เครื่องนี้เช็คได้นะครับว่ามันมีข้อความที่ ตรงกับที่ตั้งไว้ในเครื่องนี้นะครับระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยว SMS นั้นก็กำลังประมวลผลแล้วก็จะส่งต่อไปยังเครื่องนี้นะครับสังเกตว่าเครื่องนี้เนี่ยไม่มีการ alert เลยเห็นไหมฮะมาแล้ว
เข้าเครื่องนี้นะคะ
เข้าเครื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อความ ว่ามาหรือเปล่าอ่ะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นรหัส CS3 Bank 12345 ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
การใช้ Wi-Fi ฟรีในที่สาธารณะหรือการดาวน์โหลดโปรแกรมที่ไม่รู้ที่มาหรือโปรแกรมเถื่อนนี่เอง ที่เป็นการใช้ของฟรี เปิดทางให้โจรเข้ามาแฮ็กข้อมูล หรือปล้นเงินออนไลน์ได้อย่างง่ายดาย
สมมติว่าเราไปโหลดแอปพลิเคชันแปลกปลอมเข้ามานะครับแล้วพอแฮกเกอร์เนี่ย เขาได้รหัสจากการที่เราส่งต่อ SMS มายังเครื่องของแฮกเกอร์นะครับ เขาก็จะเอารหัสตรงนี้เนี่ย เตรียมไว้ นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติเราแอบไป เราไปใช้งานตามแบงค์นะฮะไม่ว่าจะล็อกอินไปที่แบงค์ไหน มันก็จะส่งต่อไปยังหน้าเพจปลอมนะครับเขาก็จะได้รหัส username กับ password มาใช่ครับก็ได้ username password ได้ one time password ปุ๊บจบเลยครับ เหมือนทำแทนเราได้เลยนะฮะ
ข้อ 2 นะครับ Phishing Attack ในอดีตผู้ล่อลวงมักจะส่ง URL link มาทางอีเมลนะครับ เพื่อหลอกลวง แต่ปัจจุบันมักจะส่งเป็นรูปไฟล์ภาพหรือวิดีโอ เพื่อขโมยข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ ทางโลกออนไลน์ครับ
Hi, this is Patrick from the Websense Security Labs. In this video, we'll take a look at the most hilarious video ever attack that's going around on Facebook during May of 2010. And as you can see here on the screen, we have a bunch of wall posts from different people around the world talking about this super hilarious video. In fact, it's supposedly the most hilarious video ever. And if we hover above the links, we can see that they all go to the same Facebook application called HD Media. So let's click on one of the links and see what happens. Well, whoa! We're taken to a Facebook login page asking us for our email address and password. But as you can see in the address bar, it's not Facebook at all. It's a phishing page. You can just see an IP address over there. And regardless of what we enter, we're taken back to the real Facebook page, again, the real Facebook site, asking us to install this HD Media Player application. If we open up a new tab just to take a quick look at that application, we can see that it has awesome reviews, 4.3 out of 5. A lot of people here have given it 5 out of 5, and we can only assume that these are actually fake reviews coming from people who've lost their credentials from the previous page, who've entered actually the real username and password for Facebook, and the attackers have taken those and created all of these fake reviews. They're updated all the time, so it must be an automatic process. If we actually continue and allow the application to access our profile, we're taken to this page saying that we need to update our FLV player. Click continue, and we get this prompt to do so. We download now, and it's not a video player at all. It's actually the FLV Pro tool, which is a well-known adware application. Now, this happens if you're coming from the US. If you're coming from, for example, the UK, the attack is very different. So let's take a quick look. Same page saying that we need to update our player, but hey, what's this? This is not a player at all. This is in fact a quiz trying to figure out our IQ score. So very
หัวข้อที่ 3 นะครับ Drive by Download Attack นะครับ หรือว่าโดนหลอกล่อไปเจอเหยื่อที่ เป็นลิงก์ที่อาชญากรรออยู่นะครับ ผู้ใช้งาน Facebook อาจถูกโจมตีด้วยโปรแกรมประสงค์ร้ายนะครับ ที่สามารถทำการติดตั้งลงบนเครื่องของผู้ใช้งาน Facebook เพียงแค่ผู้ใช้งานเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์นะครับ ที่อาชญากรโพสต์เป็นลิงก์เหยื่อล่อบน Facebook และผู้ใช้งานเผลอดาวน์โหลดโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ในวันนี้เรามีภัยใกล้ตัวที่กำลังระบาดอย่างมากใน Facebook มาเตือนกันค่ะ ภัยที่ว่านี้มักจะมาพร้อมกับการกระตุ้นต่อมความอยากรู้อยากเห็นของเราด้วยข้อความเชิญชวนต่างๆนานาให้คลิกที่ลิงก์ที่ให้มา หลายคนอาจจะเคยเจอกันแล้วนะคะ ส่งมาจากเพื่อนเราก็ไว้ใจ แล้วก็ลองคลิกแล้วก็เข้าไปดูซะหน่อย คราวนี้ก็เสร็จละค่ะ ตัวอย่างแรกอยู่ๆก็มีคนสร้างกิจกรรมขึ้นมานะคะ โดยกิจกรรมนี้ใช้ชื่อว่า How to see who viewed your profile ค่ะ แล้วเราก็ได้รับมาผ่านทางอีเมล แล้วก็บนหน้า wall ของ Facebook ของเรา บอกว่าถ้าต้องการดูว่ามีใครมาดูโปรไฟล์ของเราบ้าง ต้องคลิกที่ลิงก์ที่ให้มา ถ้าเราคลิกตามก็จะเปิดหน้าเว็บขึ้นมานะคะ เว็บนี้ก็จะบอกให้เราทำตามขั้นตอน 1 2 3 โดยให้คัดลอกหรือว่า Copy ข้อความที่เป็น JavaScript ที่ให้มา แล้วก็ไป paste หรือว่าวางโค้ดดังกล่าวลงใน address bar ซึ่งก็คือที่ที่เราใช้พิมพ์ URL ต่างๆ กันนั่นแหละค่ะ ก็จะสามารถรู้ได้ว่ามีใครดูโปรไฟล์บน Facebook ของเราอยู่บ้าง นั่นแหละค่ะ เขาหลอกนะคะ อย่าลืมว่า Facebook ไม่มีนโยบายให้เราทราบได้ว่ามีใครดูโปรไฟล์ของเราอยู่บ้างค่ะ ถ้าหากเราทำตามขั้นตอนที่เขาบอกมาเสร็จสรรพ นั่นก็หมายความว่าคุณกำลังเป็นเหยื่อ ตกเป็นผู้แพร่กระจายข้อความเชิญชวนหลอกลวงแบบที่คุณได้รับมานี่แหละค่ะ ไปยังหน้า wall ของเพื่อนๆใน Facebook ของคุณอีกต่อหนึ่งโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็จะสร้างความรำคาญให้กับเพื่อนๆได้ และยิ่งหากเพื่อนของคุณหลงทำตามเขาอีกคน เพื่อนคุณก็จะทำหน้าที่เป็นผู้แพร่กระจายการหลอกลวงนี้ต่อไปอีกเป็นทอดๆเลยนะคะ หรือในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ตอนนี้ข่าวการเสียชีวิตของอุสมะบินลาดินกำลังเป็นกระแสอย่างมาก แล้วก็เป็นที่ได้รับความสนใจ ก็เลยมีผู้ที่พยายามที่จะหลอกลวงค่ะ โดยให้มีข้อความเชิญชวนในลักษณะที่เกี่ยวข้องกันกับบินลาดินเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ให้คลิกลิงก์ เช่น ให้ดูวิดีโอการสังหารบินลาดินเป็นต้น เมื่อคลิกที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บ บอกให้ปฏิบัติตามขั้นตอนเหมือนกับที่กล่าวไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมทำตาม คุณก็โดนหลอกกลายเป็นสแปมเมอร์ไปโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณคือผู้ปล่อยข้อความหลอกลวงนี้ไปยังเพื่อนๆของคุณใน Facebook อีกต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือ your privacy exposed ครับ คือข้อมูล Facebook ของเราส่วนตัวอาจจะถูกเปิดเผยแพร่ในสาธารณะได้ถ้าเราไม่มีการปรับตั้งค่าที่ดีนะครับ เราจะมาให้ดูวิธีการตั้งค่าของ Facebook ของเราครับว่าไม่ให้ผู้อื่นสามารถเอาข้อมูลของเราไปได้ ยังไงครับผม
เตือนภัย 5 อันตรายที่มากับ Facebook 1. ข้อมูลที่อยู่ใน Facebook ของเราอาจกำลังถูกแบ่งปันไปยังบุคคลที่ 3 ได้ เนื่องจากหากเราไม่ได้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเอาไว้ ข้อมูลเช่น บันทึกข้อความ รูปภาพ หรือลิงก์ต่างๆ อาจถูกแบ่งปันไปยังบุคคลแปลกหน้าได้ 2. การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวจะคืนกลับสู่โหมดปกติ ซึ่งมีความปลอดภัยน้อยหลังจากมีการปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ทุกครั้ง เป็นข้อเท็จจริงที่ผู้ใช้ Facebook หลายคนยังไม่ทราบ ดังนั้นเพื่อป้องกันบุคคลไม่พึงประสงค์เข้ามาดูข้อมูลใน Facebook ของเรา เราควรเช็คระบบการตั้งค่าความปลอดภัยทุกครั้งที่มีการปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ 3. อาจจะมีมัลแวร์ซ่อนอยู่ มัลแวร์คือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้น โดยมีเจตนามุ่งร้ายต่อระบบคอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะนักพัฒนามัลแวร์อาศัยช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ และช่องทางการสื่อสารต่างๆ มาพัฒนาซอฟต์แวร์ที่สามารถเจาะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีความเป็นส่วนตัวได้ โดยผู้ไม่หวังดีอาจนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายหรือก่อความเดือดร้อนได้ 4. เพื่อนของเราอาจไม่รู้ว่ากำลังทำให้เราไม่ปลอดภัย เนื่องจากเพื่อนในเครือข่ายอาจมีการแบ่งปันข้อมูลของเราไปไว้ที่เครือข่ายของตัวเอง ซึ่งเป็นข้อมูลที่เราอาจจะไม่อยากเผยแพร่ให้ผู้ที่ไม่รู้จักได้เห็น 5. ผู้ไม่หวังดีอาจกำลังสร้างประวัติอันเป็นเท็จ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง โดยเฉพาะกับบุคคลที่มีชื่อเสียง และเป็นที่รู้จักมักจะถูกขโมยประวัติ รูปภาพ เพื่อไปใช้แอบอ้างในการสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง หรือแอบอ้างเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ เทคโนโลยีก็เหมือนดาบสองคมที่ให้ทั้งคุณอนันต์และโทษมหันต์ได้ในเวลาเดียวกัน ทางที่ดีที่สุดคือ เราจะต้องรู้เท่าทัน รู้จักใช้วิจารณญาณ และรู้ถึงประโยชน์ที่แท้จริงของการใช้เทคโนโลยีชนิดต่างๆ เพื่อที่เราจะได้รู้จักใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ และไม่ล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นด้วย